One Day with me สวัสดีทุกคนวันนี้รสนิยมปิดร้าน1วันนะ พอดีเขากลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่ที่นาเชือก แล้วก็ถือโอกาสเติมสต็อกของที่ร้านด้วย ที่ร้านก็คือของหมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะที่คอย support พวกเรา หน่วย support ของรสนิยมก็คือน่ารักมากจริงๆค่ะ บ่อยครั้งมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่เขาออกส่งเครื่องดื่มให้ทุกคนช้า แต่เขาก็พยายามส่งให้ครบทุกออเดอร์ เพราะว่าที่ร้านก็จะเป็นเขาที่ชงเองแล้วก็ออกไปส่งเอง แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์อย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีคนออกส่งให้ก็จะเร็วหน่อย วันนี้ว่างๆนะคะ ทุกคนเขาก็เลยมานั่งเล่นที่คาเฟ่ชื่อร้านว่าหนมเทิงโคก ร้านนี้ก็ถือเป็นร้านประจำของเขาเลยนะทุกคน ปกติเขาจะสั่งเป็นชาพีชนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าอยากเติมหวาน ก็เลยสั่งเป็นชาเขียวแล้วก็สั่งเป็นทาร์ตมะพร้าวอ่อนมาทานค่ะ ทาร์ตมะพร้าวอ่อนก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนราคาน่ารักมากแค่ 50 บาท กินไปเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปนะคะ ทุกคน วันนี้มีลูกค้าโทรมาสั่งเครื่องดื่มกันเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ สัญญาเลยค่ะ ทุกคนว่าจะไม่ปิดร้านบ่อยๆอีกแล้ว
เพราะว่ารอบนี้ก็คือเติมสต็อกแบบเต็มคาราเบลเลยค่ะทุกคน
ทุกคนคือเราชอบทาร์ตมะพร้าวร้านนี้มากๆเลยอะไม่แน่ใจว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นซอสมะพร้าวปะคือมันอร่อยมากเลยอะทุกคนเนื้อมะพร้าวก็คือแน่นมาก ถ้าต้องให้คะแนนความอร่อยก็คือเต็ม10ไม่หักเลยค่ะ นั่งเล่นได้สักพักก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขอถุงใส่แก้วกับพี่พนักงานนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันนี้เราแว้นมอไซค์มานะคะ พี่พนักงานก็คือพูดจาน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครที่ผ่านมานาเชือกนะคะ ต้องแวะร้านนี้ให้ได้เลยค่ะ คลิปหน้าเขาจะพาทุกคนไปเที่ยวไหน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ยังไงเขาขอตัวแว้นมอไซค์กลับบ้านก่อน บ๊ายบาย